สวัสดีครับก็เช่นเคยครับผมสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัวเป็นประจำอยู่นะครับแต่วันนี้ผมจะนำสิ่งดีๆมามอบให้กับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับนั่นก็คือ ข้าวโพดครับนี่คือข้าวโพดครับเป็นไงครับสวยไหมครับออกสุดไปสั่งแล้วดูแนวครับเห็นไหมครับดูแนวกงเป๊ะแนวจะกงครับเนี่ยครับฟันหลอไม่มีเห็นไหมครับ นี่นะครับแล้วใส่ปุ๋ยไปเที่ยวเดียวครับและฉีดโสมแดงไป สี่ครั้ง ตัวนี้ครับ นี่ครับ โสมแดงเป็นอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้จะช่วยบำรุงใบบำรุงต้นบำรุงรากทำให้รากยาวและตัวนี้จะไปช่วยปรับสภาพดินย่อยสลายวัชพืชใต้ดินทำให้ดินซุยร่วนทำให้ดินหลวมทำให้ดินมีคุณภาพรากเดินไกลรากจะดูดซับสารอาหารได้ดีครับ ทำให้พืชเจริญเติบโตไวและออกผลดีออกผลดกครับมาดูครับนี่คือ ที่ฉีดโสมแดงครับใส่ปุ๋ยหนึ่งเที่ยวและ ฉีดโสมแดงไปสี่ครั้งทุกท่านสังเกตไหมครับนี่ครับออกสูตรใบสั่งน้ำหนักจะดีครับและโดยเฉพาะ หวานนิ่มลูกค้าติดใจมากครับ สุดยอดไหมครับถ้าท่านใดสนใจครับพี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจโทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก หนึ่ง สอง หก หก เจ็ด ผมสุดใจส่งทั่วไทยนะครับสินค้าพร้อมส่งครับเก็บเงินปลายทางครับโอเคนะครับท่านใดสนใจโทรได้เลยนะครับผมวันนี้ผมสุดใจส่งทั่วไทยต้อง ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ